สวัสดีครับท่านผู้ชม มา เดี๋ยวอุ๊ชิตับพามาดูปลานะครับ ที่อุ๊ชิตับใส่ลอบนะครับ ก็เอามาขังไว้นะครับ นี่ครับ ไว้ทำกับข้าว โอ้ย ดูครับคุณแม่ ไว้ใส่น้ำไว้เต็มเลยท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อครับ อ้าว นี่ครับท่านผู้ชม ปลาครับที่อุ๊ชิตับใส่ลอบไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ มาขังไว้กินนะครับผม นี่ครับ หลักๆ ก็ช่วงนี้ก็ปลาช่อนเข้าเยอะนะครับ นี่ครับ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ ครับ ตัวไซส์โล ไซส์เกือบโลนี่นะครับ นี่ครับ นี่เด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ หาอยู่หากินนะครับ ตามวิถีชีวิตของเรานี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ใส่ลอบนะครับ พอได้กับข้าวนะครับ ประหยัดต้นทุนในครัวเรือนนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับคลิปเรียวของอุ๊ชิตับ แล้วก็ YouTube อุ๊ชิตับด้วยเด้อท่านผู้ชมนะครับ ช่องอุ๊ชิตับจะได้มีกำลังใจในการหาคลิปให้ชมกันเด้อนะครับผม นะครับ อุ๊ชิตับลาไปก่อนครับ นี่ครับ ล้างมือไปก่อน